สวัสดีเจ้าทุกคน อยู่กับน้องหยานะคะ วันนี้ค่ะ น้องหยาอยู่ตี้โครงการเซนต์เนเจอร์ 15 ของเฮาเจ้า โครงการนี้เจ้าจะอยู่แถวโซนวัดป่าแดดของเฮานี่เองนะคะ อยู่ตี้ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ ลูกค้าคะ วันนี้เนาะ น้องหยาจะปาลูกค้ามาดูในส่วนของน้องหยาได้ทำการเข้ามาเนาะ ดูแลในส่วนของบ้านพร้อมอยู่ค่ะ วันนี้ในโครงการเซนต์เนเจอร์ 15 ของเฮาค่ะ จะมีบ้านพร้อมอยู่เนาะ อยู่สองหลังตี้น้องหยาจะเข้ามาดูแลในส่วนของวันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของแปลงที่ 1 แล้วก็แปลงที่ 2 กั๋นนะคะ แบบบ้านสองหลังนี่จะเป๋นสไตล์มูจิของเฮาเลยนะคะ สวยงามมากๆ เลย อย่างใดเดี๋ยววันนี้น้องหยาจะปาลูกค้ามาดูในส่วนของสองแปลงนี่นะคะ ติดตามได้เลยค่ะ เข้ามาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็อยู่หน้าบ้านกั๋นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องหยาจะปาทุกคนมาดูตังในบ้านกั๋นค่ะ เข้ามาเลย อ้าว ตอนนี้ค่ะ น้องหยาเจอน้องเมย์ละ วันนี้ค่ะ น้องเมย์จะมาเป๋นผู้จ้วยของหยาเองในก๋านตรวจบ้าน ในก๋านเช็คบ้าน แล้วก็เตรียมความพร้อมของบ้านให้กับลูกค้านะเจ้า วันนี้เจ้าน้องเมย์จะมาเป๋นลูกมือหยาเองนะคะ เดี๋ยวเฮามาดูข้างในกั๋นเลย ค่ะ ลูกค้าคะ เข้ามาตังในบ้านเนาะ ในส่วนแรกค่ะ วันนี้ค่ะ น้องเมย์ก็จะมาจ้วยหยาในส่วนของตรวจเช็คดูเนาะ ความเรียบร้อยทางระบบน้ำ ระบบไฟ แล้วก็งานความสวยงามเนาะของบ้าน งานตรงไหนบ่เรียบร้อยเนาะ น้องหยาก็จะได้จัดอ้ายช่างเข้ามาแก้ไข มีตำหนิหรือว่ามีรอยเปื้อนตรงไหนเนาะ ในส่วนของบ้านนะคะ น้องหยาก็จะได้แจ้งในส่วนของฝ่ายตี้เกี่ยวข้องเนาะเข้ามาแก้ไขค่ะ อย่างเช่น ตอนนี้นะคะ น้องเมย์ของเฮาก็คือ อันดับแรกเลยก็คือจะได้ทำการดูเนาะความเรียบร้อย ก็คือเฮาจะทำการทำความสะอาดบ้านเนาะ เพื่อจะหื้อลูกค้าเข้ามาในส่วนของมาดูบ้านนะคะ จะได้มีงานบ้านตี้สวยงามนะคะ ไว้หื้อลูกค้าได้ดูนะคะ ตอนนี้น้องเมย์ก็ได้ทำการกวาดปื๊นหื้อน้องหยาอยู่เนาะ แล้วก็ได้ทำการทดสอบในส่วนของระบบน้ำนะคะ ว่าน้ำมีก๋านรั่วก๋านซึมตรงไหนก่อนะเจ้า นี่ลูกค้า ในส่วนของถ้าสมมุติว่าน้องหยาเนาะ เจองานตรงไหนบ่เรียบร้อย น้องหยาก็จะติดสติกเกอร์ไว้เลย เช่นตรงนี้เนาะ มีก๋านแตกร้าวของตั๋วสีของบ้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องได้หื้ออ้ายช่างได้เข้าทำก๋านแก้ไขมาค่ะ ค่ะลูกค้าคะในส่วนของตรงนี้นะคะน้องหยาก็จะทำการทดสอบในส่วนของระบบน้ำนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเช็คให้ลูกค้าดูว่าในส่วนของน้ำล้นของเขาเนาะใช้งานได้ปกติก่อนน้ำหัวน้ำซึมน้ำย้อยก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะของเฮาจะเป็นบ้านที่พร้อมอยู่น้องหยาก็จะคอยเข้ามาดูแลให้ลูกค้าเป็นช่วงเป็นช่วงก็คือทุกอาทิตย์น้องหยาก็จะเข้ามาดูในส่วนของบ้านหลังนี้เนาะว่าบ้านน่ะมีความเสียหายหรือว่ามีปัญหาตรงไหนก็จนกว่าที่เฮาจะได้ส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ น้องหยาก็จะคอยดูแลบ้านให้กับลูกค้านะคะ เจ้าลูกค้าในบ้านเนาะน้องหยาก็ทำการติดสติกเกอร์ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรอบนอกภายนอกบ้านของเฮากันเจ้า นี่น้องหยาเดินออกมาก็จะเห็นเลยในส่วนของงานสีเนาะตรงนี้ก็น่าจะเกิดจากอ้ายช่างเนาะได้มาแก้ไขไปล่าแล้วก็สีมันเกิดการพองตัวขึ้นมาแสดงว่าในช่วงนั้นนะคะ ลูกค้าอากาศชื้นแน่เลย แล้วก็ทำให้สีเขาปองขึ้นมานะคะ ในโซนของงานสีนี่เนาะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยว่าเฮาจะมอบบ้านให้ลูกค้าแล้ว แล้วก็เฮาจะละจะขวางลูกค้าเนาะลูกค้าสบายใจได้เลยเนาะในส่วนของตรงนี้ค่ะเฮามีการรับประกันหลังการขายถึง1 ปีเลยลูกค้า สีหลุดสีล่อนสีร้าวเนาะในส่วนของงานสีงานสวยงามตรงนี้เนาะน้องอยากรับประกันให้ลูกค้า1 ปีเลยก็คือว่าลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะละจะขวางกันเนาะในส่วนของตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็ก้อยแจ้งน้องหยามาได้เลยว่าบ้านปีเนาะสีเกิดการพองตัว สีหลอกจะเอี้ยน้องหยาจะสามารถจัดช่างเข้ามาแก้ไขได้ฮื้อเมื่อใดเจ้า แต่ว่าในส่วนของงานตรงนี้เนาะน้องหยาแนะนำลูกค้าหน่อยนะเจ้าว่ารอเก็บไว้ฮื้อน้องหยาหลายๆจุดก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ได้ทำการแจ้งเข้ามาเนาะเขาจะได้จัดอ้ายช่างเข้าไปดูแลเข้าไปแก้ไขให้ลูกค้าเนาะ ในรอบเดียวเลย แล้วก็เก็บให้ลูกค้าได้หลาย ๆ จุดนะคะ ค่ะลูกค้าในส่วนของงานภายนอกเนาะน้องหยาก็จะทำการติดสติกเกอร์ให้ลูกค้าโตยว่าสีหลอกสีรุดสีล่อนสีร้าวตรงไหนแล้วก็ในส่วนของงานเนาะ ความสวยงามของหญ้าต้นไม้เนี่ยน้องหยาก็จะทำการรดน้ำให้ทุกครั้งเลยนะคะ ที่เขาได้ทำการเข้าตรวจเช็คบ้านในแต่ละรอบนะคะอันหญ้าเขาอ่ะมันก็จะตายไปเนาะตรงนี้หญ้าก็จะได้สวยงาม ต้นไม้ของเขาตีแถมเมื่อลูกค้าเนาะในส่วนของตรงนี้ก็จะยังคงอยู่กับลูกค้านะคะ เห็นไหมคะลูกค้าคะในส่วนตรงนี้เนาะน้องหยาก็จะรดน้ำต้นไม้รดน้ำหญ้าฮือ ทุกๆรอบเลย ในส่วนที่เขาได้ทำการตรวจเช็คบ้านของลูกค้าทุกๆ ครั้งนะคะ ค่ะลูกค้าในส่วนของน้องหยาเนาะเข้ามาทำการรดน้ำดูแลความเรียบร้อยของบ้านของเฮาแล้วเนาะในส่วนของตรงนี้ค่ะ ถ้าบ้านหลังไหนเนาะที่ยังบ่ได้ส่งมอบถึงมือของลูกค้าเนาะแล้วหญ้ายาวตัวน้องหยาก็จะทำการเนาะจัดคนสวนคนงานของเฮาค่ะ เข้าทำการตัดหญ้าคือบ้านลูกค้าตัวเนาะหญ้าจะได้บ่รกเนาะแล้วก็จะได้มีสนามหญ้าที่สวยๆนะคะ ไว้รอให้ลูกค้าในวันส่งมอบตัวนะเจ้า ค่ะ ลูกค้าคะในส่วนของการบริการ service การจัดช่างเข้าไปแก้ไขในส่วนของงาน บ้านลูกค้าเนาะในส่วนของเฮานะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทเนาะลูกค้าก็คืองานเร่งด่วนแล้วก็งานแก้ไข แบบปกตินะคะ งานเร่งด่วนคืออย่างเจ้างานเร่งด่วนตรงนี้ที่น้องหยาจะต้องรีบเข้าไปแก้ไขให้ลูกค้า ก็เช่นในส่วนของ ที่มันมีผลในการใช้ชีวิตของลูกค้าเจ้า อย่างเช่น น้ำรั่วเนาะหลังคาเฮาเนี่ยน้ำหัวมาในส่วนของในห้องนอนเนี่ยลูกค้าก็เดือดร้อน น้ำบ่ไหลเนาะหรือว่าในส่วนของน้ำในห้องน้ำอ่ะมันกดบ่ลงตรงนี้ลูกค้าก็จะมีผลในส่วนของการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ น้องหยาก็จะได้รีบจัดอ้ายช่างเข้าไปทำการแก้ไขให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ในส่วนของงานปกติคืออะหยังงานในส่วนของระดับปกติตรงนี้น้องหยาก็จะจัดอยู่ในพวกงานสีเนาะตรงนี้งานสีงานยาแนว งานเติมดิน ตรงนี้ก็จะเป็นงานตีระดับบ่ใครเร่งด่วนก็คือระดับปกติก็คือ ตรงนี้ก็จะจัดอ้ายช่างเข้าไปแก้ไขให้ลูกค้าในส่วนของวันถัดไปหรือว่าในส่วนของวันที่เฮามีคิวอ้ายช่างว่างนะคะ ในส่วนของงานสีเนาะตรงนี้น้องหยาก็แนะนำลูกค้าเลยว่า เก็บไว้หลาย ๆ จุดก่อนแล้วก็น้องหยาจะได้ทำการแก้ไขให้ลูกค้ารอบเดียวเลย หรือลูกค้าคนไหนเนาะตีใกล้จะหมดประกัน อีกสักเดือนหนึ่งก็ได้ก็แจ้งน้องหยามาทีเดียวก็ได้ อาจจะเป็นงานสีเนาะสีลอก สีหลุดสีร้าวแล้วก็งานยาแนวนะคะ เติมดินตรงนี้ก็เก็บไว้ให้น้องหยาใกล้ๆหมดประกัน1 ปีก็ได้ค่ะ น้องหยาจะได้ทำการอ้ายช่างเนาะจัดการแก้ไขให้บ้านลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของงานเนาะเปลี่ยนหลอดไฟก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สามารถแจ้งน้องหยามาได้เลย อันนี้จะเป็นการบริการของเฮาแห่งอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะลูกค้าคะในส่วนที่น้องหยาเข้ามาดูแลความเรียบร้อยในส่วนของบ้านพร้อมอยู่วันนี้เนาะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะน้องหยากับน้องเมย์ก็ได้ทำความสะอาดเช็คระบบน้ำระบบไฟเนาะของบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทำการติดสติกเกอร์ไว้คืออ้ายช่างเข้ามาทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าลูกค้าขาตามสัญญาค่ะในคลิปที่แล้วเนาะน้องหยาค่ะ ได้คำถามจากลูกค้ามาว่า QD Care ของน้องหยามีการขายสินค้าอะหยังพ่องก็เจ้า น้องหยาได้ทำการปรึกษาแล้วก็นำเรื่องนี้เข้าสู่ท่านผู้บริหารของเขาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ข้อสรุปมาว่า QD Care ของน้องหยาจะได้อัปเดตเป็น QD House Mate นั่นเองค่ะลูกค้าค่ะ เจ้าลูกค้าคะสำหรับบริการ QD House Mate ของน้องหยานะคะ จะมีบริการเพิ่มเติมขึ้นนะคะ ในส่วนของงานบริการนะคะ ปกติเนาะเราจะมีแค่บริการตัดหญ้าค่ะ ตอนนี้ QD House Mate ของเราจะมีเพิ่มเติมในส่วนของการทำความสะอาดค่ะลูกค้า งานล้างแอร์เนาะกำจัดปลวกในส่วนของนี้ก็โทรหาน้องหยาได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนแรกเนาะในช่วงแรกของเราในของ ช่วงของ QD House Mate ของน้องหยานี่เองเนาะใน ร้านค้านะคะ ลูกค้าจะมีเป็นงานบริการออนไลน์ไปก่อนเนาะจะเป็นขายผลิตภัณฑ์เนาะ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนาะหมู่ปุ๋ยก็จะมีนะคะลูกค้าในส่วนปุ๋ยที่จะใส่ยาแล้วก็ดูแลในส่วนของ ตัวต้นไม้ของเขานะคะ แล้วก็ในช่วงแรกเนาะน้องหยาขอบริการให้ลูกค้าเป็นในระบบออนไลน์ไปก่อนนะเจ้า ส่วนลูกค้าคนไหนเนาะต้องการให้น้องหยาดูแลค่ะ ในส่วนของบริการ QD House Mate ของน้องหยาโทรหาน้องหยาได้เลยเจ้าที่เบอร์ 062 492 2914 นะเจ้าลูกค้าคะโทรหาน้องหยาได้เลย วันจันทร์ถึงวันเสาร์8โมงเกิงถึง5โมงแลงนะเจ้า จะได้วันนี้เนาะน้องหยาต้องลาลูกค้าไปก่อนนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหยาตัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ QD House Mate ของน้องหยาร้านค้าเพื่อตอบสนองลูกค้านั่นเองนะเจ้า จะได้วันนี้บายบายค่ะลูกค้าค่ะ
ไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาทางนี้ไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก qdhouse.co.th